เดี๋ยวนี้ครูบามั่นใจเลย ออกไปให้เฝ้าซื้อ ครูบานี่ก็ออกไปคือเฝ้าซื้อว่าสั้นเต็มครูบามั่นใจเลยว่าว่าตัวบ่เป็นได้จะเป็นทำไหมคนบอกเป็นเลขครูบาก็บอกเป็นเลขฝันว่าพระเจ้าพาไปจังหวัดปทุมธานี
ครับ
ครูบาฝัน
นิมนต์ไปจังซี่บ่ครับ
แม่น
อืม
ไปแล้วบัดนี้พระเจ้าเลยเอาทองคำให้แหมทองคำน่ะก้อนใหญ่เลย
ครับ
เขาว่าขาดกิโลหนึ่งอยู่สองขีดคือว่าซั่นน่ะ
ขาดกิโลหนึ่งครับ
ทองคำตัวนั้น ขาดกิโลมันบ่มันบ่ฮอดบ่ฮอดกิโลน่ะแหมขาดกิโลอยู่สองขีด
ไม่
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ออกวันเสาร์บ่ฮู้ว่าสิมานี่
อ่ะผมยังไม่ได้เบิ่งครับเรื่องมึงปฏิทินอยู่ครับ
ถ้าเลขออกวันเสาร์ก็คือเขาสิบอกตรงวันเสาร์ไหม
ครับ
แต่ว่าเมื่อคืนนี่พระเจ้าก็ฝันกันแต่ว่ามื้อแลงนี่ครูบานั่งก็ถ้าเพิ่นสิให้นี่ครูบาบ่หาแต่นอนเด้ครูบาเดินจงกรมครูบาลงไปปุ๊บนี่มันสิเข้ามาในตาครูบาโลด
ครับ ครับ
มันสิเข้ามาแถวนั้นอันนี้มาให้โลด
เห็นเป็นโตเลยเหรอครูบา
แม่น
อืม
เพิ่นก็มาบอกนั่นล่ะ
ครับ
แต่บ่บ่เห็นโตเพิ่นดอก
ครูบาฝันต่องวดแล้วนะคะท่านผู้ชมก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
ครูบาคืองวดเมื่อกี้นี่ที่แรกน่ะครูบาหลับตาลงใกล้ใกล้เทิกใหญ่นี่บินลงลงน้ำเพิ่นบ่ได้บอกเป็นเป็นโตคือกันเด้ทีแรก
ครับ
ไก่ตัวหนึ่งนี่บินลงน้ำไหมครูบาเลยว่าเป็นเลขอยากเป็นเลขล่างบินลงน้ำต่ำๆน้ำสานี่แหละสาเอาขึ้นวัด
ครับ
เมื่อตาขึ้นมาโอ้เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าขึ้นไว้ในใจ
ครับ
บัดนี้ก่อนสิแจ้งเรามาบอกเก้าสิบเก้าไหมก็เลยเอาขึ้นไว้ในใจอีกบัดนี้มื้อสุเจ้าสิมาบังเอิญมื้อน่ะสุเจ้าอาจสิได้เลขอยากได้เลขสุเจ้ามาพอดีแม่ครู
อ๋อ เป็นเป็นบุญพอดีบ่ครับ
ครูบาฝันเพราะว่าอันซุมลูกศิษย์ครูบาเขาก็เบิ่งสุเจ้าคู่มือแม่นบ่เขาก็ฮู้ว่าสุเจ้าไปไสไปไสแม่
ครับ
ไปใส่มาใส่
ครับ
แม่น
เลขถึกบ่
บัดนี้เมื่อนั้นสุเจ้ามาปุ๊บในกลางคืนน่ะครูบาฝันมาบอกอีกเก้าสิบเก้าที่ครูบาเว้าน่ะ
ครับ
บัดนี้สุเจ้ามาปุ๊บสุเจ้าถามครูบาก็บอกเลยเอ้าจังได๋เพิ่นมันเพิ่นก็บอกสองเทื่อแล้วไหมแน่นอนล่ะครูบาก็เลยว่าครูบาฝันเก้าสิบเก้าบัดนี้ออกจากนี่สุเจ้าก็ลงไปสัมภาษณ์จโนมันบ่
ครับ
ค่ะ
ตื่นเช้ามาเลขบ่มีขายแล้วลอตเตอรี่ก็บ่มีขายซุมที่เอาเลขไปนี่นำอยู่นำครูบาบ่ได้ซื้อจ้าคนเขากันเขาเต็มอยู่ในบ้านนี่ทางอื่นยังบ่เต็มเด้
ครับ
ค่ะ
วันนี้เรา ครูบาก็เลยว่าถ้าจะถ้า เมื่อนี่ครูบาบอกตรงๆครูบาบ่ทันได้เป็นโตดอกก็ฝันว่าความฝันให้ฟังเช่นนี้แหละ
ฝันมาได้ทอง ขาดอีกสองขีดจะ
แม่น เขานั่นมาหาครูบาไปจังหวัดปทุมธานี
ครับ
ความฝัน
เขาว่าครูบาสิพาไปจังหวัดปทุมธานีเขาเว้า ครูบาก็เลยเอาไปก็ไปเอาเป็นอย่าง ครูบาคือไปกรุงเทพบ่ได้ไปหลายปีแล้วครูบาเว้าหกเจ็ดปีแล้วครูบาบ่ได้ไปกรุงเทพไหม
ค่ะ
ครับ
เขาเลยมาพาไป ไปน่ะมีแม่ยิงนั่นถือ ไปน่ะฮู้อันอยู่เขตเดี๋ยวเดี๋ยวอีหยังวะ ปทุมธานีเดี๋ยวมันมันเป็นเขตมันอย่างเนาะครูบาเดี๋ยวเดี๋ยว เขาเว้าให้ฟังอยู่ไหม
ค่ะ
มีแม่ยิงนั่นถือทองคำนี่ถือด้วยมือเบื้องซ้ายนี่ล่ะ
ครับ
ใส่มาจังซี่ล่ะ มานั่นมีผู้ชายเราเว้าขึ้นว่า บ่เห็นหน้าหรอกผู้ชายนะว่าทองคำนี่ขาดกิโลอยู่ สองขีดแหม เว้าจังซี่ล่ะ
ทองคำขาดกิโลอยู่สองขีดทองคำก้อนบ่ครับ
เออก้อนคือแก้วนี่คือแก้วนี่เขาถือมาจังซี่ล่ะเอา
ครับ อืมมันก็กลมๆนะครับ
เออ ครูบาเลยเว้าจังซี่คันแม่นให้ คันแม่นให้ครูบาเปเด้ครูบาบ่ทันเปครูบาว่าเก้าสองบ่ครูบา
ครับ เก้าสองบ่ครับแบบนี้
เอาทองเนาะทองคำ
บ่ทันได้แปล
ครับคิดในใจนะ
แต่ว่าคิดว่าซื่อๆบ่คะครูบา
ครับ
คิดว่าไม่เอาทองคำแม่นบ่
จะเป็นเก้าสอง
ครูบาขาดอยู่สองขีดเด้จ้ะ
ก็เก้าสองศูนย์ไงตัวครับ
เป็นบ่ได้เด้สองศูนย์เป็นบ่ได้เด้
มันขาดเนาะครับเนาะ ฮะเป็นบ่ได้แม่นบ่
เลขสองศูนย์นี่ฝันง่ายๆ
อ๋อ
เขียนให้ใหม่แหน่มันบ่
เพิ่นเอาแบงค์ยี่สิบมาให้โลดกับเลขสองศูนย์
ครับ
อันนี้เลขสิหนีอยู่สิหนีเลขร้อยอยู่
เขียนอันเบอร์โทรกับอันนี้กับเลขที่บัญชีให้แหน่ค่ะ
เป็นเลขล่างโลด
เอากราฟเนาะ
ปากกาข่อยบ่ชัดมันบ่ชัดนี่
ครูบาฝันจังซี่ล่ะ
มันเงินเจ้ามีบ่
ครับ
ทองนั่นทองเราเว้าผู้ผู้เว้าน่ะบ่เห็นหน้าดอก
ครับ
แล้วว่าทองคำที่ให้ครูบานี่มันขาดกิโลอยู่สองขีดแล้วเว้า
มาลองเบิ่ง
ขาดกิโลอยู่สองขีด
ค่ะ
แต่ครูบาแปลเป็นเก้าสองนะครับเนาะ
ครูบาก็เลยว่าเอ๊ะมันก็ยัง
เขียนติดๆกันเลยบ่นำ
ยังบ่ทันได้คิดว่าเปนะ
ค่ะ
ก็เลยว่าบ้ามื้อแลงจังไดก็เข้าคักๆเลย มื้อแลงนี่เข้าแน่นอนนะ เขาต้องบอกแน่นอน
อันนี้ฝันเมื่อคืนบ่ครูบาฝันเมื่อคืน
ฝันเมื่อคืน ฝันเมื่อคืนนี่
นั่นข่าวแท้พี่น้อง
ฝันเมื่อคืนนี่แต่ว่า
ครับ
มื้อแลงนี่เราต้องบอกแน่นอนเพราะว่าครูบาว่าเลขออกวันเสาร์ไหม
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าวันวันที่สามสิบนี่มันจึงสิลดออกมาเป็นวันวันที่สามสิบเอ็ดมันจึงสิลดมาเป็นวันศุกร์ไหม
ค่ะ
แม่นบ่ส่งท้ายปีเก่าเนาะ
แม่นอยู่ค่ะ
เดือนหน้ามันออกสามสิบเอ็ดแม่นบ่คือสามสิบฮะ
สามสิบประมาณนี้นะครับ
สามสิบมันก็ลดลงมา
เดือนนี้มันออกสามเทื่อค่ะครูบา
แม่น มันออกวันที่สิบหกนี่นี่
ค่ะ
มันตรงกับวันเสาร์นี่
ค่ะ
แม่นบ่ล่ะ
แม่นค่ะ
ตอนนี้ก็แน่วันที่สามสิบก็ตรงกับวันเสาร์ก็ออกวันเสาร์อีกมันสิได้เลขครูบาว่าตรงคือเพิ่นให้มื้อนี้ก็ถึงวันหน้าเลยไหม มันออกวันเดียวกันนะ
เอาก็เป็นทั้งงวดนี้งวดหน้านี่สิออกตัวเดียวกันบ่
แม่มันสิออกบ่ถิ่มกันแค่แต้มเดียวเท่านั้นเชื่อครูบาสมมติว่างวดงวดงวดสิมามันออกสามศูนย์งวดหน้านี่
ค่ะ
อย่างลงก็คือหนึ่งศูนย์สองศูนย์ไปซั่นนะมันสิยืนอยู่ตัวหนึ่งไหมถ้าเราบอกจังซี่เด้
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่ครูบานั่นเดาในใจอยู่แต่ว่าครูบาหากยังบ่ทันบอกครูบารอมื้อแลงนะ
แต่สำหรับความฝันของครูบาครูบาตีให้เป็นเก้าสองนะครับเนาะถ้าฝันแบบนี้
ถ้า ยังบ่ทันตีแต่ว่าเปไว้ซื่อ
กิโลสิบขีด
กิโลนึงมันมีสิบขีดแม่นบ่
ขาด ขาดสองขีดกับแปดสองจะแอดประสาน เอฟ ซี ว่า เอฟ ซี ตีซอย
มันขาดอยู่สองขีดได้เขาว่ามันขาดอยู่สองขีดจังสิพอกิโลไหม
มันสิเป็นแปดสิบเอ่อ เอฟ ซี ว่าแปดสิบสองค่ะครูบาเพิ่นเบิ่งอยู่ในไลฟ์สด
ครู ครูบาอ่านยังบ่ทันตีครูบาน่ะ
ค่ะ อ่ะพี่น้องคะ
บาดนี้จะนี่นี่นี่
ฟังครูบาก่อนเนาะเพราะว่าเฮายังบ่ทันได้สรุปตัวเลขหรอก
ถ้าบุญธรรม
ครับ
ครูบาสิเว้า ครูบาเลี้ยงเมื่อคืนนี่บ่ถือเลขอยู่นี่ครูบาสิเลี้ยงเลยเด้แต่ว่าครูบาเลี้ยง คือครูบาเว้า เพิ่นบ่ได้ขอดอกแต่ว่าถือเลขปึ๊บผลหมากแล้วไม้ที่ครูบาเอาไว้เมื่อวานนี่เห็นบ่
ครับ
ค่ะ
ห้อยย่ำย่างน่ะเอาไว้เลี้ยงครูบาจนบอกว่าเมื่อวานนี่สุเจ้า ตลาดคลองถมนั่นซื้อบักไม้ไว้เลยมื้อมื้อก่อนน่ะ
ค่ะ
มื้ออื่นจังได๋ก็ถือครูบาเว้า
ครูบาก็เลยซื้อผลไม้มาไว้ก่อนที่เลขสิออก
โอ้เออมันตลาดคลองถมเลยซื้อผลไม้มาไว้ก่อนเลขสิออกไหม
ค่ะ
เลข
ครูบาบอกว่าจะได้ก็จะได้กระถือก็เลยซื้อมาไว้
บัดนี้ จังได๋ก็ถืออืม
ค่ะ
เขาก็ซื้อมาไว้ได้ห้อยย่ำย่างบ่เห็นบ่น้ำข้างฝานั่นน่ะ
เห็น เห็นอยู่ค่ะ
ครูบาว่ามื้อแลงนี่จังไดก็ได้เลี้ยงครูบาเว้านะ ถึงแน่นอน
ค่ะ
บัดนี้มื้อมื้อมื้อวานนี่ครูบาเลี้ยง เลี้ยงผลไม้แล้วไม้ยังอยู่ยังอยู่ห่างคือเก่า
เอฟซีค่ะเลขบัญชีบุญธรรมเขียนไว้
ครูบาเลยย่างมืดๆเนาะมัน
ค่ะ
เดือนบ่ทันขึ้นเนาะครูบาย่างไปย่างไปกุดครูบานี่บ่ได้ใต้ไฟเด้ ขี่คันข้าวเต้นมาตัวผู้ใหญ่ได้ตัวซ้ำสามนิ้วนี่ตาบุญธรรม
ค่ะ
ครับ
มามามาแล้วเต้นมาครูบาก้าวไปพอดีเหยียบขามัน
อืม
เหยียบครูบาก็เลยโทกโอ้ยมันยัง โอ้ขี่คันข้าวนะครูบาครูบาก็เลยจับจับ
อืม
เบิ่งกูน้าเต้นมาขวางทางแท้ครูบาเว้า
ค่ะ
ครูบาจับครูบาก็เลยปีนท้องมันเบิ่งแต่บุญธรรมบ่ได้ฝันบ่ได้หยังได้นี่เลี้ยงแล้วก็ลงไป
บ่ได้ฝัน ปิ้นทองเราเห็นตัวใดคะครูบา
ปีนท้องนี่ครูบาบ่ตัวเลยนี่เป็นเลขตัวเลขเลยล่ะไป
ปิ้นทองเห็นเลขพร้อม
อันครูบาลงเป็นเลขสี่ห้าแม่ครูบาแล้วบอกโอ้ยเลขออกยากๆอีกแล้วครูบา มีตัวเดียวแต่บุญธรรมสี่ห้าครูบาจนว่าเฮ้อแม่นแม่นบ่เนาะบาดนี้ครูบาเว้า
ครับ
ค่ะ
สี่ห้าอันนี้บ่ได้ฝันดอกมันมันเต้นเหยียบมันน่ะแม่ครูบาว่ามันขาหักบ่มันบ่คือบ่ไปนะ
ครับ
ครูบาย่างไปเราไปเหยียบเพิ่น
แม่ครูบาบ่ได้ใจไฟครูบาไปกุดนี่ทางเป็นเปลี่ยนนี่น่ะ
ค่ะ
บัดนี้ครูบาเหยียบปึ๊บครูบาก็ทกขาออกมันก็บ่หนีน่ะแม่
มื้อนี้ไปไส
เออครูบาแล้วว่ามัน
จับมาเบิ่งบัดนี้
ว่ามันขาหักบ่ว่าเหยียบมันมันขาหักเอาขึ้นมาเบิ่งผัด
ค่ะ
บ่เป็นหยัง
เห็นเลขอยู่ในท้องบ่ค่ะ
เออครูบาเบิ่งก็น่าปีนท้องมันเบิ่งเว้าลิ้นครูบานี่ล่ะผู้เดียวเนาะครูบาก็เว้า
ครับ
ค่ะ
แตะปียังเขาก็เมื่อแล้วไหม
ครับ
ค่ะ
ปีนท้องขึ้นเบิ่งเลขสี่ห้าเบิ่งนี้ วางอื่นบ่มี ครูบาเลยว่าอุ้ย เลขสี่ห้าคือเป็นตาเลขบ่ออกแท้ครูบาเว้าซี่ล่ะ
เป็นเลขออกยากนี่บอกครูบาว่า
เลขออกเฟืดเฟืด แม่น
แต่ว่าก็สวยงามดีเลยครับ
เอาเบอร์โทรเจ้าใส่นำแหน่
แต่ว่าสวยงามอยู่ ครูบาเลยว่าบ้า เลขสี่ห้าอย่าว่าเด้อมัน ห้ากับแต่ว่าครูบาว่าซื้อสี่ห้าออกยากยาก
ครับ
ถ้าเป็นคือเป็นสี่เก้าห้ากับเก้ามันคือกันนะ
ครับ ครับ
ค่ะ
มันเป็นจังซี่แม่เลขห้ามันสิเป็นจังซี่ไหม เป็นจังซี่มาจังซี่ไหมมันจะขึ้นสูงจังนี่
เห็นอยู่ท้องเพิ่นได้บ่ครับ
อยู่ท้องเลยบ่เท่าไปแต่ว่าเขาเจ้าลงเมืองหมดแล้ว
อืม ครับ
ค่ะ
ครูบาเลยว่าโอ้บ่แม่นครูบาเว้าดอก เดี๋ยวนี้ครูบามั่นใจเลย ออกไปให้เฝ้าซื้อ ครูบานี่ก็ออกไปคือเฝ้าซื้อว่าซั่นเต็มครูบามั่นใจเลยว่าสี่เก้าเก้าสี่ไป
เอาเก้าสี่สี่เก้าเลยบ่
ณ เดี๋ยวนี้ล่ะบ่ต่อ
ครับ
งวดนี้งวดวันที่สิบหกธันวานี่
แม่น
สองห้าหกหก
ครูบาออกไปแล้วให้ฟ้าไปซื้อเอาเด้
จังได๋ก็ออกสี่เก้าเก้าสี่อย่าลืมแล้วหกสี่
ครับ ครับ
มั่นใจที่สุดเลย
ครับ
ตั้งแต่ครูบา เลี่ยงคำครัวอย่างลงมาครูบาเปลี่ยนบางโอ้สี่ห้าเลขสี่ห้ามันบ่ออก
ครับ ออกยาก
ออกยากอะไร
ครูบาเลยให้ว่าให้เป็นสี่เก้าซะ
แต่ว่าเออเลขน่ะเป็นเลขสี่หาบ่ต้องเบิ่งปีนไปทางใดก็เลขอันเดียวอยู่กับตัวซองกลางท้องมันพลิกไปทางใดก็สี่ห้า
ครับ
ค่ะ
ครูบาเลยว่าโอ้ยสี่ห้านี่ออกยากที่สุดเป็นเลขมงคลเด้ครับออกยาก
ครับ
ครูบาเลยว่าโอ้ยจังไดเป็นสี่เก้าครูบาว่า
อืม
ครูบาก็เลยมานอนครูบาสิเว้าความฝันอันที่ครูบาเว้าไปเมื่อกี้นี่ เขาพาไปปทุมธานี
ครับ
ไปครูบาสิพาไปปทุมธานีไปแล้ว เขตนาวะนครครูบาไปนะ
ครับ
ไปแล้วก็เจ้าไม่ยิงเอาทองคำมาให้ ถือใส่ข้างซ้ายนี่มากำเบมาสิละทองก้อนมันใหญ่เนาะกิโลหนึ่งเลยเกือบกิโล
ครับ
ค่ะ
ก็จะว่าขาดกิโลอยู่สองขีด ครูบาเลยว่าโอ้ครูบาก็อ่าน มียิงก็สี่แล้วทองก็ต้องเก้าเก้าสี่สี่เก้าเลขขี่ขานี่ว่าครูบาคือ
อ๋อ
เอาอันนี้ครูบาแปล
อ๋อ ครับครับ
หรือว่าสี่แปดบ่เว้าอยู่ผู้เดียวนะ
ครับ ประมาณนี้เนาะครับเนาะพอสี่แปดกับสี่เก้า
แต่ ครูบาบอกเลย นี่ละสี่แปดสี่เก้า
ครับ
อันนี้ยังบ่ฟันธงแต่ว่า ถ้าให้ครูบาซื้อเดี๋ยวนี้คือสี่แปดสี่เก้าครูบาสิซื้อสี่เก้า
ครับ ครับ
ในในมือนี้ว่าทั่วไปอันนี้ครูบาฝัน
ครับ
ครูบาถ้าแม่นสุเจ้าบ่มานี่ครูบาก็สินั่งคิดทองนี่
ครับ
แต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันบอกเป็นโตนะแต่ครูบาคิดแล้วว่าตายโตแล้วว่าเลขขี่คันค่านี่ว่าสี่เก้าเก้าสี่แล้วครูบาว่า
สี่สี่เก้าแน่
มันมั่นใจแล้วครูบาเห็นในขี่คันค่าน่ะมันสี่หาเนาะ
ๆครับ
ค่ะ
โอ้ยเลขห้ากับเลขเก้ามันคือกันเด้
ครับ
ตีเป็นสองบ่ได้นะครูบาเลยว่า
แล้วจะเขียนเลขครูบาไปไหนเบิ่งจะให้ FC เบิ่ง
เขียน
ครูบาเลยว่าโอ้เลขสี่ห้าคือซื้อยากแต่เนาะครูบาก็เว้าผู้เดียวครูบาแหม
จะไปซื้อสมุดเป็นมาแล้วมาไปหาหมอเด้อไปจะได้ละ
นี่นี่นะครับอ่ะขอให้โชคดีเด้อครับเด้อเป็นแนวทางไว้นะครับ เลขความฝัน
วัน วันจันทร์นี่ครูบาเองได้เนาะ
ต่องวดนะครับของครูบานะครับสี่เก้า
สี่เก้าสี่แปด
สี่แปดสี่ห้าอ่ะโชคโชคมันมันนะครับ